และก็งบประมาณประมาณ 500-600 ล้านบาทนะครับซึ่งสหรัฐเป็นคนออก เราก็อาจจะออกบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ออกซะเลย และสุดท้าย ฤดูกาลที่เหมาะสมคือฤดูมรสุมในขณะนี้ซึ่งยังไม่หมดไปแต่ก็แปลว่าถ้าทำปีนี้นะครับก็อาจจะต้องยืดไปถึงปีหน้าด้วยนะครับ ทีนี้ข้อที่2นะครับ ผมอยากจะเรียนท่านว่าการศึกษาอย่างเนี้ย โดยปกติ ก็ควรทำอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทำให้เราได้รับรู้รับทราบสิ่งรอบตัวเรานะครับนำความรู้นั้นมาช่วยตัวเราเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับจากฝนฟ้านะครับให้สามารถใช้ฝนฟ้าได้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ยิ่งกว่านั้นผมอยากจะเรียนท่านนะครับว่า ในสภาวะปัจจุบัน ยิ่งมีความสำคัญนะครับอย่างยิ่งที่ต้องศึกษา ผมจะขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังนะครับ ก็ไม่ได้พูดที่ไหนมาก่อนนะขอพูดวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่1นะครับในช่วงชีวิตของเอาตัวผมก็แล้วกันนะครับตั้งแต่รับราชการมาถึงวันนี้นะฮะเกือบ40 ปี ในรุ่นผมทั้งรุ่นนะครับเคยชินกับสภาวะดินฟ้าอากาศที่เรียกว่าเอลนีโนก็คือ ฝนน้อย เพราะฉะนั้นนะครับวิธีคิดของพวกเราก็คือว่าทำยังไงจะให้ประเทศไทย มีน้ำมากที่สุดทำยังไงจะทำให้ประเทศไทยนะครับเอาน้ำที่มีอยู่ซึ่งไม่มากนักนะครับกระจายออกไปให้เกิด การใช้น้ำนะครับอย่างเสมอภาค พูดง่ายๆนะครับในช่วง 30-50 ปีความคิดของพวกเราทั้งหมดเป็นความคิดในเรื่องของการกระจายน้ำการส่งน้ำหรืออีกนัยหนึ่งคือการชลประทาน แต่วันนี้มันไม่ใช่ท่าน นะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมาและจะอีกหลายสิบปีข้างหน้านะครับมันเป็นยุคที่เขาเรียกว่าลานินญาคือยุคน้ำมาก ท่านก็ได้เห็นนะครับปี 38 ก็ฝนตกใหญ่น้ำท่วมปีที่แล้วยิ่งท่วมกันใหญ่เลยนะครับปีนี้ท่วมเป็นจุดๆเพราะฉะนั้นนะครับความรู้และความเข้าใจ ของสภาวะอากาศในยุคลานินญาจึงเป็นของใหม่สำหรับประเทศไทยจำเป็นต้องรู้นะครับอย่างลึกซึ้งเป็นอย่างยิ่งเท่านั้นยังไม่พอ นะครับคือลานินญาก็ดีเอลนีโนก็ดีเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของโลกนะครับซึ่งไม่รู้จะไปทำอะไรกับมันนะครับนอกจากรู้เท่าทันแต่เนื่องจากน้ำมือมนุษย์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศที่เรียกว่า climate change ที่อุณหภูมิสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองนะฮะก็เจอปัญหาเข้าไปสองด้านนะครับถามว่า แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ข้อแรกนะครับฝนมันก็มากขึ้นอย่างที่ท่านเห็นข้อที่2นะครับ ท่านเคยรู้ไหมตั้งแต่วันนี้นะฮะท่านไปลองเลยนะครับ เม็ดฝนที่ตกในประเทศไทยเม็ดนะฮะเม็ดหรือเมล็ดเม็ดก็แล้วกันเม็ดแล้วกันนะฮะ ในประเทศไทยรวมถึงในภูมิภาคนี้ เม็ดใหญ่กว่าเดิมครับท่าน ต่อไปท่านขับรถนะฮะท่านลองฟังเสียงเม็ดฝนที่กระแทกใส่กระจกหน้ารถท่านอ่ะมันดังมากกว่าเดิมป่ะ ท่านอยู่ในบ้านนะท่านลองฟังเวลาฝนตกฮะโดยเฉพาะบ้านท่านที่หลังคา อะไรล่ะฮะที่ไม่ใช่หลังคาคอนกรีตนะฮะท่านจะรู้สึกฮะว่าเอ๊ะมันดังผิดปกติ นะครับไม่ใช่ลูกเห็บนะไม่ใช่นะครับเม็ดฝนเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับถามว่าทำไม ก็มีความเชื่อนะครับว่า ลมมันแรงขึ้น นะฮะพัด ไอน้ำสูงขึ้น เมื่อสูงขึ้นก็มีโอกาสนะฮะที่จะปั้นเป็นน้ำได้มากขึ้นจนหนักเต็มที่ก็หล่นลงมาสองเนี่ยนะครับการความแน่นของน้ำเนี่ยนะครับถูกควบโดยสิ่งที่เรียกว่าแอโรโซลซึ่งเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คล้ายๆกับ สิ่งแขวนลอยในอากาศนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากน้ำเกลือส่วนหนึ่งเกิดจากไอเสียรถส่วนหนึ่งเกิดจากการเผาไหม้ ขยะดินฟ้าอากาศก็ทำให้ไอ้เม็ดเนี่ยนะครับมันแน่นขึ้นแล้วขึ้นไปได้สูงนะเมื่อขึ้นสูงนะครับแล้วเม็ดใหญ่มันตกก็ตกแรงอ่ะ นะครับสิ่งเหล่านี้เราไม่รู้เลยนะฮะแต่ที่แน่ๆคือว่า ฝนตกในเวลาเท่าเดิมนะครับในกรุงเทพเนี่ยนะครับ น้ำฝนมันมากกว่านะเพราะนั้นที่ท่านบ่นๆกันมาเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดเรื่องท่อเธออะไรให้ปวดหัวกันในห้องประชุมนี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่เราก็ยังไม่รู้แน่ถ้ารู้แน่นะครับดีไม่ดีเราไม่ต้องมาทะเลาะกันว่าใครลอกไม่ลอกนะฮะแต่จะรู้อ๋อเม็ดฝนมันใหญ่ขึ้นนะนี่ประเด็นหนึ่งนะครับยิ่งกว่านั้นนะครับท่านจะสังเกตเห็นไหมว่าลมตะวันตกเฉียงใต้มันแรงผิดปกติยาวผิดปกติเอาความชื้นนะมาจากทะเลอันดามันนะครับ ตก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 นะฮะระนอง ภูเก็ต กระบี่แย่เลยนะฮะข้ามเทือกเขาตะนาวศรีมาตอนนี้ราชบุรีกาญจนบุรีก็เดือดร้อนด้วยข้ามอ่าวไทยนะฮะเอาความชื้นของอ่าวไทยขึ้นมาอีกโน่นไปตกฝั่งตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้วตกกันใหญ่ ที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับไม่ใช่มันเล็กช่งเล็กเชอร์อะไรผมกำลังจะเรียนบอกว่า สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงมากและเปลี่ยนแปลงแบบเป็นอันตราย นะครับแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันอะไรกันแน่ การรู้และเข้าใจนะครับในเรื่องของบรรยากาศก็ดีความรู้และความเข้าใจในเรื่องเมฆก็ดีนะครับซึ่งมีอยู่ตั้ง10กลุ่มนะครับจะทำให้ประเทศไทยอยู่รอดปลอดภัยและใช้ประโยชน์นะครับจากทรัพยากรธรรมชาติคือตัวน้ำเนี่ยได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่ามันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับที่เราจะต้อง ทำการศึกษานะครับเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ทีนี้แล้วยังไงครับ เราก็หยุดไปแล้วอะ ด้วยความคิดอย่างนี้นะครับอยากเรียนว่าเมื่อเช้านี้ผมอ่านหนังสือพิมพ์นะครับก็มีบางท่านบอกว่าเนี่ยเข้าประชุมวันนี้เพราะสหรัฐบีบสหรัฐเขาขอให้ประชุมสหรัฐเขาขอให้ ทำโครงการอีกแล้วก็เรียนท่านนะครับไม่ใช่สหรัฐหรอกครับปลอดประสพนี่แหละครับ นะครับผมเรียนท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับบอกท่านรัฐมนตรี ผมจะไปอเมริกานะท่านช่วยให้ทางเอกอัครราชทูตจัดให้ผมเจอกับเจ้าหน้าที่ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐที่โตที่สุด เจ้าหน้าที่นาซาที่โตที่สุดผมก็ไปนะฮะทางท่านเอกอัครราชทูตก็จัดให้ผมได้เจอนะครับกับ บุคคลเหล่านี้นะครับ เขาก็พูดกับผมที่ผมเล่านี่ไม่ใช่นิทานนะผมต้องการจะบอกท่านนะให้รู้ว่าเขาคิดยังไงแล้วเรามีโอกาสยังไงสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับมันจะเป็นคุณนะครับไม่งั้นท่านจะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะจบแบบไหนนะฮะ ทางกระทรวงต่างประเทศเขานะครับ ก็ถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไม รัฐบาลสหรัฐถูกโจมตี เขาก็บอกว่าขอให้รับทราบนะ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่ได้บังคับบัญชานาซานะนาซาเนี่ยเป็นองค์กรวิทยาศาสตร์อิสระนะ รัฐบาลสหรัฐไปสั่งอะไรนาซาไม่ได้เลยนะ เจ้าหน้าที่นาซามา3คนนะหมายเลข3ของเขานะครับแล้วก็หัวหน้าโครงการของเขาอีก2คนนะครับทุกคนก็จบ PhD หมด เขาก็บอกว่าแหมน่าเสียดายนะครับเราอุตส่าห์ร่วมกันมาตั้งเกือบ10ปี นะครับแล้วเขาก็บอกว่าปีที่แล้วนะครับตอนผมยังไม่มาเนี่ยนะครับก็ได้พูดคุยกันมากจนกระทั่งถึง อะไรนะเซ็นส่งเซ็นชื่อนะครับเรียกว่าเอาละนะฮะทำกันแน่เอ๊ะแล้วทำไมตอนนี้ทำไมถึงจะมาหาว่าไปจารกรรมอ่ะนาซาไม่มีหน้าที่ทางด้านจารกรรมนะฮะแล้วเราก็มีความเห็นร่วมกันนะ ผมก็จะพูดยังไงล่ะครับผมก็บอกเขาบอกเอางี้นะครับที่ประเทศผมเนี่ยนะครับ มันก็มีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะครับ ปรากฏในสื่อนะครับแต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่คิดอย่างนี้หรอกนะฮะผมก็บอกว่าคุณ ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะเพราะเขาทำหน้าฉงนนะผมก็บอกว่ามีการทำโพลครับโพลเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความมั่นคงหรอก โพลเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยแล้วก็ไอ้โพลเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าขอให้เดินหน้าต่อไป ก็เพราะโพลเนี่ยนะครับทำให้ผมมาวันนี้ ผมก็บอกเขานะครับว่าก็เห็นอยู่ประกาศยกเลิกไปแล้วก็เสียดายจริงๆนะครับ แต่ว่า อย่าเรียกว่ายกเลิกได้ไหมขอให้เรียกว่าเป็นการเลื่อนได้ไหมนี่ข้อหนึ่งนะผมบอกเขา สองผมก็บอกเขานะว่า นี่นะ ที่พูดเนี่ยนะครับพูดจริง ผมก็เอากระดาษไปด้วยนะครับที่ครม.ได้อนุมัติให้มหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับภายใต้การนำของดิสตา นะครับทำการวิจัยด้วยตัวเองในงบประมาณ200 ล้านนะครับผมก็แปลเป็นภาษาอังกฤษไปเสร็จผมบอกนี่ไงนะครับเราเห็นความสำคัญของการศึกษาแบบนี้แต่ด้วยขีดความสามารถของเราไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับหรือบุคลากร เราทำได้แค่นี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่เห็นความสำคัญใน subject อันนี้นะเห็นความสำคัญนะครับเขาก็เอาไปอ่านนะอ่านเสร็จเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลย เขาก็เพิ่งเห็นนะครับ เราก็คุยกันไปอีกสักพักใหญ่แบบนักวิทยาศาสตร์คุยกันสุดท้ายเขาสรุปเลยท่านเขาบอกเอางี้ มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับเอาแล้วเข้าใจ อยู่กลับไปบ้านอยู่นะ อยู่ไปเคลียร์นะครับกับสิ่งที่อยู่เรียกว่ารัฐสภา แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ว่าบ้านของอยู่อะ แล้วอยู่บอกมานะครับว่าอยู่พร้อม เรามาเริ่มกัน เขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่า เครื่องบินทุกลำของเขายังอยู่เหมือนเดิมคนของเขายังอยู่เหมือนเดิมความตั้งใจของเขายังอยู่เหมือนเดิมทันทีที่เราพร้อม เขาจะกลับมาทันที นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ1 เดือนเศษๆที่แล้วนะครับกลับมาปั๊บผมก็รายงานท่านรัฐมนตรีนะครับรายงานท่านนายกนะครับว่าเอาละนะครับเรา ไปคุยเขาแล้วล่ะนะครับเพราะนั้นถ้า บรรยากาศความเห็นนะครับของผู้ บริหารประเทศไม่ว่าจะในสภาใน รัฐบาลนะครับเห็นพ้องต้องกันในประโยชน์นี้นะครับ เรามีโอกาสนะครับ เพราะนั้นผมก็อยากเรียนนะครับท่านสมาชิกที่เคารพทั้งหลายนะฮะว่า เราเสียดายนะฮะผมเนี่ยเสียดายนะฮะ แต่ต้องไม่เกิดต้องความเสียดายนี้นะครับมันควรจะทีเดียวนะท่าน นะครับไม่ใช่อีกทีนะ ถามว่าทำไมในทัศนะผมนะฮะ สมมุติว่าเราตีความให้เป็น190นะครับเอาเข้ารัฐสภารัฐสภาเห็นด้วย ท่านผมอยากถามท่านอ่ะ ท่านเป็นนาซาเนี่ยจะมาไหมเนี่ย เพราะองค์การนาซาเป็นองค์การวิทยาศาสตร์ทำทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวกับความมั่นคงอะ แล้วประเทศไทยนะฮะบอกว่าเป็นความมั่นคงได้พิจารณาแล้วนะครับ ในบริบทของความมั่นคงนาซามาได้ ผมว่าเขาไม่บ้ามาหรอกครับเพราะเขาด้านเท่ากับเป็นการยอมรับ นะครับในทีนะฮะว่าเรื่องอันเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องความมั่นคงเพราะว่า190วรรค2เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะเอาเข้า190วรรค2เท่ากับโดยเหตุผลมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะนี่มันเป็นเรื่องการศึกษาวิจัยแท้ๆนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงตรงไหนผมยืนยันที่ท่านตรีพูดได้นะครับ ผมก็ ถามจีน ถามท่านทูตนะครับว่าท่านทูต อย่างเงี้ยอยู่คิดยังไง ท่านทูตจีนบอกว่าไม่ได้คิดยังไงนะครับเขาเรื่องของประเทศไทยแล้วท่านก็บอกว่าท่านไปดู เอกสารแล้ว ประเทศจีนเนี่ยนะครับร่วมกับนาซาทำเหมือนประเทศไทยมาแล้ว2 ครั้งครับเมื่อ10 ปีที่แล้ว นี่เขาว่านะเขาเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกเขาไม่ติดใจหรอกเรื่องนี้นะครับ แต่เขาก็ถามนิดเดียวฮะบอกว่าเอ๊ะมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับต้องมีการเอาเครื่องไม้เครื่องมือมีทหารอะไรผมบอกว่าคนละเรื่องแล้วก็ไม่เกี่ยวกับกระทรวงผมนะครับแล้วก็คน ละเวลาคนละเรื่องนะครับโดยสิ้นเชิงเขาบอกนะฮะเขาก็คิดว่ามันคนละเรื่อง นะครับ ส่วนฝ่ายอเมริกานะครับคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่า เป็นไปไม่ได้ ในเรื่องความมั่นคงเขาไม่สนใจไม่เกี่ยวข้องนะครับคนที่มาก็ไม่ใช่ทหารเครื่องบินที่มาก็ไม่ใช่เครื่องบินทหารนะครับทีนี้ ผมจะตั้งคำถามแทนท่านนะครับ แล้วก็จะตอบด้วยนะฮะ7ข้อให้เป็นหลักฐานเอาไว้ข้อแรกนะครับ อาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมต้องมาประเทศไทยไอ้ประเทศไทยมันดีตรงไหนเขาถึงจะต้องมานะฮะหรือเพราะว่าเราไปขอเขา ประเทศไทยเนี่ยนะครับมันดีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนี่นะครับ6ข้อ ข้อแรกนะครับประเทศไทยมีทั้งแผ่นดินมีทั้งทะเล นะครับนี่ข้อหนึ่งนะฮะ ข้อ2นะครับ ประเทศไทยนี่อยู่ภายใต้ลมมรสุม2อย่างเลยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับข้อ3นะครับ ประเทศไทยนี่อยู่2ทะเลเลยครับอยู่2มหาสมุทรนะครับประเทศอื่นไม่มีนะข้อ4ประเทศไทยมีความไม่ดี นะครับก็คือมีการเผาป่ามีการเผาไร่ซึ่งผมก็ยังหวาดเสียวอยู่นะ ว่าพอเข้ามาเขาสำรวจเขารู้นะครับปริมาณฝุ่นละอองอันเกิดจากการเผาทั้งสองอันเนี่ยมันจะไปปอบเปะปะปะนะครับไปเข้าเรื่องคาร์บอนเครดิตยังไงหรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่าเอาไว้ เอาเรื่องอื่นอันนี้มันสำคัญกว่านะครับอีกอันหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าในภูมิภาคนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยเก่งกับใครเพื่อนนะอันนี้ผมก็ภูมิใจสุดท้ายนะครับ เขาทำมา12 ปีแล้วครับโครงการจะเลิกอยู่แล้วมันไม่จบนะฮะเพราะมันขาดจิ๊กซอว์อยู่ตัวครับตรงประเทศไทยของเรานี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าทำที่ประเทศไทยคราวนี้ นะครับซึ่งประกอบไปด้วยสิงคโปร์ด้วยเขมรด้วยจบครับ ความรู้เกี่ยวกับ เมฆเกี่ยวกับ เรียกว่าแอโรโซลเนี่ยนะครับในบรรยากาศซึ่งไปเกี่ยวพันกับเรื่องดินฟ้าอากาศและฝนเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ทุกประเทศก็ได้ใช้ประโยชน์นี่เขาเห็นนั่นคือเหตุผลนะครับที่เขาเลือกประเทศไทยข้อ2นะครับ ถ้าถามว่า ประเทศไทยทำเองได้ไหมล่ะนะครับ ก็ตอบได้4ข้อข้อแรกก็คือ ไม่มีเครื่องมือครับเพราะเครื่องมือที่เขาเอามานี่55ชิ้นนะครับประเทศไทย ไม่มีหรอกครับนะครับมีอย่างมากก็ เครื่องวัดอุณหภูมินะครับนี่ผมพูดเล่นๆนะครับข้อ2นะครับ ประเทศไทยไม่มีเครื่องบินแบบนี้ครับ ใน4ลำนะเรามี King Air นะครับบินได้ความสูงประมาณ 2-3 หมื่นฟุตเท่านั้นเองนะฮะอันนี้เราขึ้นไปตั้ง20 กิโลเราไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีประเทศไหนมีด้วยนอกจากนาซานะครับข้อต่อไปนะครับ มันเกี่ยวข้องกับโมเดลนะฮะ กับซึ่งที่ยุ่งยากมากต้องใช้คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับคอมพิวเตอร์ในประเทศไทยนะครับทุกบริษัทเอามารวมกันแล้วยังทำเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งเราไม่มีนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่า เราทำไม่ได้เพราะนักวิชาการเรายังไปไม่ถึงนะเราต้องไม่อวดดีนะอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับมันยังไปไม่ได้นะครับ สุดท้ายนะฮะก็คือว่า เราเองก็อยากจะเรียนรู้นะการทำอย่างนี้นะครับจะทำให้เพิ่มทักษะของ นักวิชาการของไทยและทำให้เกิดนักเรียนนะครับซึ่งรอทำ thesis PhD 5-6 คน ปริญญาโทอีก20กว่าคนนะครับที่รอทำอยู่นะฮะจากเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับตอนนี้เอาคำถามต่อไปว่าทำไมใช้สนามบินอู่ตะเภา นะครับมันเรื่องอะไรยังเหมือนจะมาอู่ตะเภาอ่ะนะครับก็จะเรียนได้4ข้อนะครับข้อแรกก็คือว่า มีโรงเก็บเครื่องบินนะครับที่ดีพอใหญ่พอ นะครับที่อื่นอาจจะมีอาจจะไม่มีหรือมีใช้ไปเรียบร้อยแล้วเครื่องบินของเขานะครับไม่ได้แท็กซี่มาจอดตากแดดตากฝนนะครับเพราะมันมีเครื่องมือที่ sophisticate มากใช้เสร็จปั๊บต้องเก็บ ใช้ปั๊บต้องเก็บนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า hangar มีนะครับข้อต่อไปนะครับ ช่างของไทยมีความสามารถในการบำรุงรักษาเครื่องบินเหล่านี้ เพียงพอนะครับถ้าไปที่อื่น ต้องเอาช่างจากเจ้าของเครื่องบินมาด้วยละมั้งนะครับ ข้อต่อไปนะครับมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลไม่รู้อยู่ใกล้กรุงเทพกรุงเทพเป็นใครก็อยากมานะครับเขาก็จะได้สบายบ้างนะครับอีกอันหนึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์ควบคุมดาวเทียมของกระทรวงวิทยาศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ที่ศรีราชานะครับศรีราชากับ พัทยามันใกล้กันนิดเดียวนะครับนี่เป็นเหตุผลใหญ่มากนะครับ สุดท้ายนะครับเขาก็บอกว่าคนของเขาเนี่ยนะฮะต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ 2-3 เดือนถ้าอยู่ใกล้พัทยาเขาก็ happy นะครับนี่คือเหตุผลนะว่าทำไมถึงเป็นอู่ตะเภานะทำไมไม่เป็นที่โน่นที่นี่ที่นั่น เอาต่อไปนะครับถามว่า เครื่องมือที่ใช้ก็ดีการตรวจสอบเครื่องมือที่ใช้จะทำยังไงผมอยากเรียนอย่างนี้นะว่าเราใช้เครื่องมือ3ประเภทนะ1คือดาวเทียม2คืออากาศยาน3คือเครื่องมือนะครับที่อยู่กับภาคพื้นดินนี่เอาดาวเทียมนะครับดาวเทียมเขานะไม่ใช่ดาวเทียมเรานะครับการทำครั้งนี้นะครับต้องใช้ดาวเทียมนะครับ4ชุด ซึ่งในโลกนี้มีประเทศเดียวเท่านั้นที่มีนะครับเขาเรียกว่า A-Train นะครับตัวที่1นะครับเขาเรียกคาลิปโซไอ้นี่วัดเรื่องฝุ่นอย่างเดียวตัวที่2นะเรียกว่า CloudSat ไอ้นี่วัดเมฆอย่างเดียวตัวที่3นะครับชื่อว่า MODIS วัดไอน้ำอย่างเดียวตัวที่4นะฮะชื่อว่าออร่านะครับวัดโอโซนเท่านั้น ประเทศไทยไม่มีครับประเทศไหนก็ไม่มีมีอเมริกาเนี่ยแหละครับมีจะทำโครงการนี้ต้องมีดาวเทียม4ตัวนี้นะฮะประกอบถึงจะทำได้ต่อไปเครื่องบินสำรวจ3ลำนะครับทั้งหมดใช้4ลำที่จริงเข้า3ลำพอเราขอแจมด้วยนะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เครื่องบิน3ลำนี้นะครับมีเจ้าปัญหาอยู่ตัวเดียวนะฮะคือเครื่องบินที่เคยเป็นเครื่องบินจารกรรมมาก่อน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ใช้ครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจารกรรมด้วยเครื่องบินแล้วนะครับท่านก็รู้ดาวเทียมนะฮะ จารชนเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องบิน3ลำนี้ประเทศไทยไม่มี นะครับเมื่อไม่มีก็คือไม่มีนะฮะ ข้อสุดท้ายนะครับ เครือข่ายภาคพื้นดิน นะครับก็ต้องมีด้วยอันนี้สหรัฐไม่เกี่ยวใช้ของประเทศไทยโอเคอันนี้ต่อไปนะท่านอาจจะถามว่า แล้วจะตรวจสอบยังไงอะนะครับว่านาซานี่ตรงไปตรงมานะฮะก็ตอบได้6ข้อข้อแรกนะครับทุก flight นะทุก flight นะต้องมี flight plan นะครับ ข้อ2นะครับ เครื่องมือทั้งหมดนะครับต้องถูกตรวจก่อน55ชิ้นอย่างที่ผมว่านะครับข้อต่อไปนะครับ ประวัติเจ้าหน้าที่ประวัตินักบินประวัตินักวิทยาศาสตร์ต้องส่งให้เรานะฮะจะ ถือวีซ่าและเข้ามาแจมไม่ได้เด็ดขาดนะครับข้อต่อไปนะฮะฝ่ายไทยจะควบคุมนะครับ ทุก flight บินนะฮะจะต้องมีการบรรยายสรุปว่าจะไปทำอะไรลงมานะครับ ถอด record เราจะมีตั้งแต่เบื้องต้นแต่ยังไม่ได้ วิเคราะห์นะ raw Data เราจะได้ทันทีนะครับเขาก็ได้ raw Data ไปแล้ววิเคราะห์เสร็จก็เอามาจอยกันเพราะนั้นเรื่องที่จะมางุบงิบทำนะครับไม่มีทางนะครับ ต่อไปอีกนะครับ ถามว่ามันจะละกงจารกรรมได้ไหมเท่าที่ผมรู้นะครับผมอยากเรียนอย่างนี้ฮะ การทำครั้งนี้ 90% ทำในทะเลครับ เพราะเน้นแอโรโซลอันเกิดจากไอเกลือ นะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับ แอโรโซลที่เกิดจากสิ่งอื่นเนี่ยมันจะพัดจาก บกไปสู่ทะเลนะเพราะฉะนั้นจารกรรมในทะเลผมก็ไม่รู้เขาจะจารกรรมไปทำไมไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะครับแล้วก็มีเครื่องมือจารกรรมเลยนะไอ้55ชิ้นนี่นะครับไม่มีเด็ดขาดเอาต่อไปนะครับถามประเทศไทยประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรนะครับก็หนึ่งนะฮะความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะฮะเรื่องเคมีเรื่องฟิสิกส์เรื่องชั้นบรรยากาศเอาว่าไปนะฮะปรับปรุงสมรรถภาพค่าการแบบจะลงจำลองเอาว่าไปนะครับประเทศไทยนะครับเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้นะฮะนี่คือประโยชน์นะครับในประเทศไทยที่จะได้ทีนี้ ต่อไปนิดเดียวนะครับจะจบแล้วขออนุญาตนะครับว่า เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นนะฮะ ผมจะทำไงต่อไปนะผมนี่คือกระทรวงวิทยาศาสตร์หมายถึงทีมทั้งหมดนะครับก็ตั้งใจนะครับจะทำ5เรื่องถ้าท่านอนุญาต นะฮะถ้าท่านบอกว่าเป็นก็190วรรค2ก็เห็นทีจะไม่เอาด้วย นะครับ ข้อแรกนะครับเราจะจัดประชุมชี้แจงนะฮะ ท่านเอกอัครราชทูตในประเทศไทยทั้งหมด และอธิบายว่าเราทำอะไรนะฮะซึ่งท่านรัฐมนตรีคงจะกรุณาได้นะครับข้อ2นะครับ จะเปิดอบรมระยะสั้นนะครับแล้วเชิญในอาเซียน ในอินโดไชน่ารวมทั้งประเทศจีนเข้ารับฟังเลยนะครับว่า ทำอะไรกำลังจะทำอะไร คราวนี้เทคนิคนะเมื่อกี้เชิญทูตนะอันนี้เอาเชิญเอาเจ้าหน้าที่เทคนิคเลยอันที่4นะฮะ เชิญเจ้าหน้าที่เทคนิคนะครับของประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งประเทศจีนนะครับ มารับข้อมูลเลย เอาแบ่งปันกันข้อมูลเลยไม่ต้องหวงเหิงกันละนะครับข้อต่อไปนะครับ ก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะครับไทยเนี่ยแหละฮะผู้สื่อข่าวได้เข้าใจสุดท้ายเปิดเว็บเลยท่าน เปิดเว็บนะครับเราให้ข้อมูลเรียลไทม์ให้มันรู้แล้วรู้รอดเหมือนข้อมูลน้ำ ท่านว่าเอาขนาดนี้พอไหม พอใจยัง นะครับผมว่ามันก็เปิดเผยที่สุดนะเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ก็ดีนะฮะในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งก็ดีนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้มีแต่ประโยชน์ ไม่มีโทษอะไรเลยโอกาสอย่างนี้มีน้อยเท่าน้อยนะครับ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณโดยประมาณไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้สักบาทนะครับ200 ล้านให้ มหาวิทยาลัย 6-7 แห่งนะครับรวมสงขลานครินทร์เข้าไปด้วยทำ เราจะดำรงโครงการนั้นอยู่แต่จะเอามา adjust ใหม่เสริมกับโครงการนี้นะครับเพราะอันที่เราทำใหม่โดยคนไทยเนี่ยจะใช้เรือประกอบด้วยเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็จะกลายเป็นทั้งเครื่องบินนะครับและเรือนะครับและผมก็คิดเอาเองนะฮะว่า ขณะนี้ฝนมันยังไม่ยุติ นะครับฝนมันก็จะลงใต้ไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่างพร้อมนะครับก็ปีนี้ก็จะสามารถทำได้หลายเดือนอยู่ แล้วก็ทำปีหน้าอีกนะครับ มันก็จะปีเป็นปีชนปีนะครับหรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้คือเรื่องทำงานทางวิทยาศาสตร์เรื่องของผมท่านไม่ต้องห่วง นะครับ หน้าที่ของพวกผมคือเอาข้อมูล มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับเรื่องของท่านทั้งหลายก็คือว่าให้การสนับสนุนให้ความเชื่อมั่นนะครับในวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยนะใน การกระทำของ รัฐบาลนะครับเท่านี้เราก็เดินหน้าได้ผมขอเป็นตัวแทนนะครับของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องว่าขอความกรุณานะครับสนับสนุนพวกเราให้ทำงานนะครับแล้วผลของงานครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและจะเป็นความปลอดภัยของท่านด้วยโดยเฉพาะ ในเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมขอบพระคุณมากครับ